สวัสดีค่ะทุกคน มีของมาส่งชุดนอนค่ะ แม่สั่งให้หนูนะคะ แล้ววันนี้จะมาแกะกันเลยค่ะ ไม่รู้ว่าแม่สั่งให้ นี่คือคุณแม่บอกก็คือให้แกะไปดูว่าชุดนอนมันจะสวยแค่ไหน
อ่ะฟิล์มนั่งลงครับ
ตอนนี้นะคะ
เออ
หำออกฟิล์มหำออก
อันนี้อย่างนี้นะคะ คือชุดนอน
เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยว่ามันจะสวยถูกใจน้ำฝนหรือเปล่า
ไม่รู้ว่ามันจะสวยมากเลย
เออ แล้วเดี๋ยวมีชุดหนึ่งไม่แน่ใจว่าน้องฟิล์มใส่ได้หรือเปล่าเนาะ
ใช่
เดี๋ยวแบ่งน้องชุดหนึ่ง
ใส่ได้อย่างนี้ เป็นก็อดซิลล่าหรือว่าอะไรไม่รู้เหมือนกัน
เอาให้มาแล้วเหรอ มาเอาให้มาแล้วเหรอ
อ้าวอันนี้คือไม่ส่งนานเลยนะ
อ่ะพอแล้วลูกพอแล้วตัดแค่นั้นพอแล้วค่ะ
โอ้
ไหนดูกัน
แกะได้สิ
โอ้
แกะดูดิแกะดูแกะดูมันมีซิปทำเป็นป่ะเปิดเป็นป่ะรูด
เหรอ
อืม ลีลาเด้ค่ะเปิด
ไม่รู้
เอาก็ดึงออกมาสิลูกเออ
โอ้
แยงเสื้อฉันละบริเธอ
ตัวนาน โอ้
ดึงออกเถอะมันไม่ขาดหรอกลูกอือดูดิพึ่งดูเลย
เอาทางนี้มันมีกระดาษทำไม
เออเอาออกค่ะทิ้งค่ะกระดาษไม่ต้องใส่ลูกเออยกเสื้อขึ้นมา
แรงๆทำแรงๆ
สะบัด
เออ
โอ้โห
เอาหันหน้าออกมา
โอ้โหหันหน้ามาหันหน้ามา โอ้โหสวยมากเห็นไหม
เข้ากันอยู่นะ
คราวนี้ก็จะมีแขนยาวเหมือนแม่แล้วเนาะ
ใช่
เออดูอีกชุดหนึ่งดิ
จะได้ไม่หนาว
ดูอีกชุดหนึ่งดิสวยป่ะนี่นี่ในถุง
อันนี้เป็นกางเกง
ในถุงนี่ดูดิดูดิ
อยู่ในถุง
เดี๋ยวแป๊บนึง
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรยาวไว้ก่อนใหญ่ไว้ก่อนดี
โอ้ของพี่ฟิล์มโอ้ของหนูเท่เลยอะ
เออ
เท่มาก
น้องฟิล์มดูดิสีฟ้าฟิล์มใส่ได้เปล่า
นี่ ใส่ได้
เออ เออ
สีอะไร
เขามีบอกว่า
เป็นเสื้อ
ให้เราแกะลองดูว่าจะเท่ากันไหม
โอ้โหราคาในนั้น 310 บาทน่ะ
นี่เป็นเสื้อนะคะ นี่
นี่
อืม
แม่ขอดูหน่อยนะ ของตัวเองเหรอ สีบลูเหรอ
โอ้โหสวยมากเลยอ่ะ
อีกแล้ว สวยมากเลย
โอ้โหชอบไหมคะ
ชอบ
เออพอแล้วมันเข้าเลย
ทำไงก่อน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณใคร
ขอบคุณแม่นี้
เออโอเค bye bye เพื่อนก่อนเร็ว
บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปรีวิวกันต่อ